ำลังใจนะครับ ทุกกำลังใจขอบคุณนะครับผม นะ เดี๋ยวคุณธนงแต่งเพลงปื้ย นะ คุณชาญเวทก็ตบมือมาให้นะคะคุณชาญเวทเริ่มมานะคะคุณอุปาอีอีมานะคะใต้เอ ตัวเองเขาคิดถึงนะอีอีนะคะคุณไก่นะคะคุณธนงดงสแกขอบคุณนะครับคุณธนงดงป่าไผ่ขอบคุณนะครับคุณธนงดงป่าจ่าขอบคุณนะครับที่มาทักทายครับคุณอุภาก็หัวเราะมา <laughs> นะคุณไก่ว่ามีสองไม่ได้เดี๋ยวหัวครับคุณแหม่มอีอีวะก็คุณบอกให้เขาเป็นหนึ่งไง ใช่ไหมให้เขาเป็นหนึ่งแสดงว่าต้องมีเลขสองตามมาใช่ไหมคุณไก่ คุณพูดเองอะนะคะผม แสดงว่ามีเลขสองตามมาคุณให้เขาเป็นหนึ่งอะเป็นเลขหนึ่งอะใช่ป่ะ แสดงว่าต้องมีเลขสองตามมานะคะผม นะเพลงต่อไปนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ45กำลังใจครับผม นะคะ8ท่านที่จอดให้นะ เดี๋ยวจบเพลงนี้นะคะ จบเพลงนี้ก็จะลงนะคะขอบคุณทุกกำลังใจมากๆค่ะที่มาทักทายกันนะคะ ขอบคุณมากๆเด้อทุกท่านนะจ๊ะ45กำลังใจนะคะ ที่มาทักทายนะคะขอบคุณมากๆค่ะนะเพลงนี้ก็ขอลงไลน์เนาะจะได้เพื่อนๆจะอุ่นไอรักเพิ่งมานะครับผมขอบคุณครับอุ่นไอรักครับผม ที่มาทักทายครับขอบคุณหัวใจก่อนๆนะครับทักทายเพื่อนๆมาด้วยขอบคุณนะคะอุ่นไอรักนะครับผม สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ ลูกติด ส่งกระใสเขินเขินปะสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิด แม้เจ้าจะมีลูกติดก็บ่ได้ชิด กระบูนใด ใด สวดทรงองค์เอวเบยอลันงานสร้างคักอีหลี สนองวาสนา ของอ้ายได้นะ ได้ไหมคนดี สิมีบุญบ่หนอชาตินี้สิได้ใบสีสู่ขวัญรับนางสวยมากนะคะท้องฟ้าวันนี้ก็สวยด้วยนะคะสดใสมากๆค่ะทุกคนนะคะท้องฟ้าก็สวยนะจ๊ะ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง ส่งเคราะห์พี่ในน้องคิดจะว่า เอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดใหญ่ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง ส่งข้อพี่ในน้องคิดเสียว่า เอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี ยุติการเป็นแม่ไม้ มาเป็นเมียอาย นะไม่ยอดยายี ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาให้กำลังใจกันนะคะขอบคุณมากๆทุกท่านมากๆค่ะดีครับคุณอุ่นไอรักครับคุณไก่ทักทายนะคะ คุณบุภาก็บอกว่าคุณไก่คุณไก่คืออะไรจ๊ะคุณไก่กับผมมาแล้วเย็นจังเลยตอนนี้ครับคุณแหม่มคืออะไรครับคุณไก่ชันเวศคืออะไรครับเย็นจังเลยคืออะไรครับผม นะคะอุ่นไอรักสวัสดีพี่บุภานะคะอุ่นไอรักสวัสดีคุณธนงนะครับนะตัวเองเขามีแค่ตัวเองคนเดียวนะคะคุณไก่บอกอ๋อมีหน้าคุณบุภาถึงได้ยิ้มหวานเลยนะคะ